สวัสดีครับวันนี้ผมเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าผมอัดในโทรศัพท์นะ ก็ตามที่ผมไม่เคยสัญญาแล้วก็ไม่เคยบอกนะว่าจะมาทำอะไร จะมาสอนอัด ไม่ใช่อัดดิไอ้ที่ จะมาสอนเอาโรบัคฟรี <coughs> กูตายเนี่ย <coughs> อัดยังวะเชียต้องดูแป๊บหนึ่ง โอเคอัดละอัดละ ก็อย่างแรกให้เราเข้าPlay Store เอา ให้เราเข้า Play Store มา แล้วก็ search คำว่า Bing เนี่ย เดี๋ยวผมจะถอนการติดตั้งให้ท่านผู้ชม ดู แล้วก็ นี่แอปจะหน้าตาเป็นอย่างนี้จะเขียนว่า Bing
ทั้งหมดเลยอะ
โอเค ตอนนี้เราโหลดแอป Bing เสร็จแล้วนะครับ ก็ กดออกมาหน้าต่าง แล้วก็กดเปิดแอป Bing มาเลยโว้ <coughs> เข้านานนิดหน่อยนะครับ เข้าครั้งแรกมันเป็นครั้งแรกของเรา มันก็จะนานๆนิดหน่อยนะครับ
นี่ยินเสียง เครื่องเฉือนเหล็กแถวนี้ป่ะ
ได้ยินดีวะ ชัดเจนเลย โอเค ตอนนี้มันก็เขียนค้นหาแล้วครับ ก็คือกดดำเนินการต่อ ให้กดมาทางซ้ายบนตรงนี้ นี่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 พี่ชายเห็นอยู่บอ พี่ชายบอเห็นก็พี่ชายก็ไปตัดแว่นนะครับผม ก็เข้ามาปุ๊บ แล้วก็หน้าขาวแล้วก็แสบตา อ้าว กูแสบตา เอาใหม่ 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 แล้วก็กดแตะเพื่อลงชื่อเข้าใช้ Let's go
ใหญ่ทำงานกูเสียวโอ้ย
ไอ้เหี้ย <coughs> พอเรากดเข้ามาแล้วให้กดบัญชี Microsoft ตรงลงชื่อเข้าใช้ปุ๊บ อ้าว ต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อน เพราะถ้าพี่ชายไม่ลงชื่อเข้าใช้ ระวังเข้ามาอีกทีแต้มหายเหลือศูนย์เลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้สมัคร ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากดออกมานะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือเวลาเราจะทำ quest รายวันใช่ไหม ให้เรากดตรงที่เราจะสมัครนั่นแหละ แล้วก็กดตรง Microsoft Reward ตรงนี้สำหรับคนที่อ่านอังกฤษไม่ออกนะครับ ก็ ผมก็จะวงให้ สำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดี ก็เพิ่มแสงนะครับ ถ้าเพิ่มแสงแล้วมองไม่เห็นก็ตัดแว่นเหมือนเดิมครับ กลายเป็นสาวแว่นน่ารักน่ารัก femboy นี่มันจะมีนี่ครับ ผมทำไปแล้วเนี่ยสามเนี่ย พี่ชายแค่กดเข้าไปแล้วกดออกมาแล้วพี่ชายก็จะได้เลย แล้วตรงนี้ก็จะมีอ่าน กิจกรรมเอ้ยกิจกรรมประจำวันนะครับ เพื่ออ่านเพื่อรับนะครับ เพื่อรับ reward ตอนนี้ผมมี 1,425 อันแล้ว เราสามารถแลกใช้ได้ นี่ตรง Roblox ก็มีนะสำหรับคนที่จะแลกเป็น Robux เด็ก Roblox โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า
ถ้าจะรับมันต้องใส่เบอร์โทรด้วย
<coughs> เออใช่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 เอ้ยก่อนไปผมจะบอกว่า เออถ้าพี่ชายอยากจะรับ น่ะ เวลาพี่ชายกดเข้าไปแล้วพี่ชายกดแลกเนี่ย พี่ชายต้องใส่เบอร์โทรใส่ไม่ได้ก็ร้องนะครับ 1,500 พี่ชายเสียเปล่า หรือน้องชายก็ไม่รู้ ส่วนมากเด็ก Roblox ก็เยอะอยู่ นี่ถ้าเราอยากได้100 Robux ต้องใช้1,500 200 3,000 400 6,000 800 พัน 12,000 1,000ก็15,000ไม่มีการส่วนลดนะครับ โอเค แค่นี้แหละ ไปแล้ว
ไม่มีส่วนลด มีแค่เติมรวดเดียวแล้วได้เยอะ
เออ ถ้าอยากได้เยอะก็มีสองวิธีก็คือให้คนอื่นเติมให้นั่นแหละวิธีฟรีๆ